ขั้นตอนแรกใส่วุ้นมะพร้าวตราชาวเกาะลงในน้ำอัญชันเข้มข้น แล้วนำเข้าตู้เย็น แช่ไว้ประมาณหนึ่งคืน ผสมวุ้นสำหรับทำขนม เจลาตินผง น้ำตาลทราย เกลือป่น กะทิน้ำสำเร็จรูปตราชาวเกาะ แล้วนำขึ้นตั้งไฟ คนผสมจนเข้ากันดี รอจนกระทั่งเดือดนะคะ ขั้นตอนต่อมาตักส่วนผสมพุดดิ้งใส่ลงในแก้ว แล้วนำไปแช่เย็นจนส่วนผสมนั้นทรงตัวดี นำขนมที่ได้ออกจากตู้เย็น ตกแต่งปากแก้วด้วยน้ำตาลทรายผสมสีชมพู ใส่วุ้นมะพร้าวอัญชันที่เตรียมไว้ บีบวิปปิ้งครีม แล้ววางช่อสะระแหน่ให้สวยงาม เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย พร้อมอร่อยได้แล้วล่ะค่ะ